เมสซี่ ไหน เตี้ยอยู่ไหน เรียกเตี้ยเข้ามาเร็ว เดี๋ยวเรียกเตี้ยเข้ามา เตี้ยอยู่ไหน เตี้ยหนีออกบ้านอีกแล้วนี่ นอนเฝ้าเลยนะ เมสซี่นอนเฝ้าเลย เตี้ยเตี้ยหนีออกจากบ้านอีกแล้ว เมสซี่นอนเฝ้าแล้วเนี่ย เมสซี่เตี้ยมายัง นู่นนะเตี้ยเข้าไปนู่นแล้ว เตี้ยหนีออกจากบ้านเมสซี่นอนเฝ้า น่าสงสาร เอา ทำไงดีล่ะทีนี้เมสซี่จะออกได้ เอา นั่น เขาอยู่ไหนล่ะ เมสซี่ เตี้ยไปเที่ยวใส่เราล่ะ เพิ่นหาทางสิออกซอยเตี้ย ออกไปน้ำเตี้ย เตี้ยออกไปแล้วค่ะ เตี้ยนี้ไปเที่ยวอีกแล้วมานี่ เมสซี่กระทาเสร็จแล้วหวานนี่ เอารอรอรอเพื่อน รอเตี้ยมา รอเลยนะเมสซี่นะ เอาหาทางออกพอมันเฮ็ดจังไดล่ะบักละ จังไดล่ะสิออกได้บันเอา เอานอนถาตรงนี้ล่ะเด้อ เมสซี่ หันหน้ามา เมสซี่นอนถ่าเตี้ยหนีออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ เตี้ยเล็ดลอดออกไป หนีเที่ยวอีกแล้วเตี้ยนั่นสงสัยต้องไปตามอีก ยายจะมาตามแล้วเดี๋ยวให้เมสซี่เฝ้าอยู่ประตูนี่แหละ เมสซี่ เมสซี่ เตี้ยไปไหนแล้วบีเบอร์ เตี้ยออกไปข้างนอกแล้ว บีเบอร์นี่ไม่สนใจบีเบอร์นี่อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่เตี้ยนะออกไปแล้วไม่ยอมกลับมานะถ้าไม่ไปตามนี่ เกินไปเลยเนาะบีเบอร์เนาะบีเบอร์ไปตามเตี้ยหน่อยไป บีเบอร์ไปตามเตี้ยหน่อยไปอ่ะ เห็นว่าล่ะเตี้ยไปทางใดล่ะซองได้แต่ซองเขา เวลาเขาออกไปนะเอาจมูกไปดันก้นเขาเสยเลย ดีบ่ละบาดนี้เขาหนีออกจากบ้านแล้วเห็นบ่ เขาบ่มาแล้วเขาหนีแล้วเห็นบ่บักละ บ่มีหมูสัมบาดนี้เตี้ยมันก็หนีแล้วบาดนี้ เห็นบ่ล่ะ เตี้ยหนีออกจากบ้านแล้วแมสซี่ ทำไงดีล่ะไปตามไป เมสซี่เฝ้าเลยนะเมสซี่ ทำไงดีล่ะเตี้ยไม่ยอมเข้าบ้านเลยเนี่ย ไปตามเร็ว ไปตามไปตาม อย่ามามองอยู่ตรงนี้ เขาไม่มาแล้ว สารเมสซี่เมสซี่ห่วงเตี้ย แต่ตะแลนหนาตะแลนหลังมันจำจำมองมองอยู่แถวนี้ เมสซี่ เมสซี่หันหน้ามานี่ เร็วยายพาไปตามมา ยายพาไปตามมาเร็วเมสซี่เออนอนเฝ้ารถบักหลาโอ้ยทุ่มเทเพื่อเพื่อนนะ คักหลายอะ เพื่อเพื่อนเมสซี่ทนได้ จะแดดจะร้อนยังไงเมสซี่ก็รอ รอเตี้ย เตี้ยออกไปนอกบ้าน ไปเลย นอนเฝ้าหมูเฝ้าเพื่อน ตามเตี้ยกลับมาเพิ่นเมื่อยวะเพิ่นน่ะหายใจเหียบเหียบพี่ดอกจ้าเมสซี่ไปตะแพงตะแพงเพิ่นเมื่อย ไปนั่งเฝ้าเตี้ยไหมนั่งอยู่หันละนอนอยู่หันเมื่อกี้นี่ เฝ้าแล้วเพิ่นเมื่อยติละบัดนี้ก็เลยเขามานั่ง ข้างในบ้านเพิ่นหอน เปิดพัดลมให้เพิ่นก็บ่เศร้าหอนเพิ่นหายใจแหบเมื่อยบ่บักละเมื่อยแห้งบ่บานนี่ พักหลายเมื่อกี้นี่ไปนอนตากแดด เปิดพัดลมให้อยู่นี่ พูดนะ สบายใจละเตี่ยกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ เอาเม็ดสีมาฝากกับพี่น้อง น่ารักน่ารักเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋าด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ